คุณผู้ฟังคะ ทำไมคนส่วนมากตายไปตกนรก กลับมาเกิดเป็นคนอีกน้อยมาก ไปสวรรค์ก็แทบไม่มี คำถามนี้เป็นคำถามลึกซึ้ง และเกี่ยวข้องกับภูมิแห่งการเกิด หรือคติภูมิตามคำสอนในพระพุทธศาสนาได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา สวรรค์ พรหม รวมทั้งหมดเรียกว่าภูมิ 31 หรือไตรภูมิ เหตุผลที่คนส่วนมากตายแล้วตกนรก หรือเกิดในอบายภูมิมีมาก เพราะ 1. กิเลสเป็นใหญ่ในใจ คนส่วนมากยังมีกิเลสหนาแน่น โดยเฉพาะโลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งเป็นเชื้อของอกุศลกรรม ทำให้จิตในขณะตายเศร้าหมอง และจุติไปสู่อบายภูมิ เช่น นรก เปรต เดรัจฉาน พุทธพจน์ โลกนี้มีผู้ทำกรรมดีน้อย กรรมชั่วมาก เปรียบเหมือนโคสีขาวในโคสีดำ100 ตัว 2. จิตสุดท้ายหรือจุติจิตเป็นตัวตัดสิน แม้ใครจะทำความดีทั้งชีวิต แต่ถ้าตอนใกล้ตาย จิตมีความหลง โกรธ หรือหวาดกลัวแรงมาก ก็ทำให้ตกไปอบายภูมิได้ เช่น เรื่องพระเทวทัตทำบุญใหญ่มากในอดีตชาติ แต่พอตายไปพระจิตโกรธแรง กลับตกอเวจีมหานรก 3. โอกาสทำบุญให้ถึงระดับสวรรค์มีน้อย บุญที่ส่งผลให้ไปสวรรค์ต้องประกอบด้วยเจตนาบริสุทธิ์กำลังจิตแรงและทำบ่อยครั้ง แต่คนส่วนใหญ่ทำบุญแบบผิวเผิน ขาดศีล ขาดสติ ทำดีเล็กน้อย แต่นึกชั่วบ่อยๆ 4. การเกิดเป็นมนุษย์นั้นถือว่าเป็นผลบุญใหญ่มากแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งนัก เปรียบเหมือนเต่าตาบอดอยู่ใต้ทะเล ลอยขึ้นมาหายใจทุก100 ปี แล้วหัวมันพอดีโผล่เข้าไปในแอกไม้ที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร นั่นคือโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เมื่อเทียบกับอบายภูมิ สรุป คนส่วนมากตายแล้วตกนรกหรือตกอบายภูมิเพราะกรรมหนัก กิเลสแรง จิตเศร้าหมอง การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นผลของบุญใหญ่ที่ต้องสะสมไว้มาก การไปสวรรค์หรือพรหมยิ่งต้องใช้กำลังจิตสูง เช่น การฝึกสมาธิ การมีศีลบริสุทธิ์ การมีจิตเมตตาเป็นนิจ แนวทางป้องกัน มีศีลห้าเป็นปกติ เจริญสติ สมาธิ ภาวนา สร้างจิตให้ผ่องใสก่อนตาย ไม่โกรธ ไม่กลัว ไม่ยึดติด สั่งสมกุศลกรรมทั้งทาน ศีล ภาวนาอย่างต่อเนื่อง สวัสดีค่ะ